เยาวชนทั้งหลายที่อยู่ในวัยเรียน ย่อมมีความมุ่งมั่นที่จะศึกษาวิชาการต่างๆให้ได้มากๆ เพื่อนำไปใช้ทำประโยชน์ สร้างสมความสุขความเจริญให้แก่ตัวเอง ตลอดจนส่วนรวม แต่การใช้วิชาความรู้นั้นจำเป็นจะต้องใช้อย่างถูกต้องด้วยคุณธรรม และความสามารถที่เหมาะจึงจะได้ผลเต็มเปี่ยม ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาทในพิธีปฏิญาณตนและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ณ สนามศุภชลาศัย วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศพระปฐมบรมราชโองการในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอด
การได้ ทำงานในหน้าที่ รับราชการในตำแหน่งครู ถือเป็นการได้ทำงานที่ สืบสานพระราชปณิธานแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถือเป็นการทำงานที่มีความสุขมากที่สุดในชีวิต ตั้งแต่กับผมบรรจุเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในตำแหน่งครูนั้น ถือว่าได้ สืบสานพระราชปณิธานและปฏิบัติหน้าที่ ในการที่จะ ทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคีรีมาศ อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งถือเป็นโรงเรียนเล็กที่สุดของเกาะสมุย ก็ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ ที่โรงเรียนท่ามกลาง สภาพสิ่งแวดล้อม ที่สองความรู้สึกนั่นก็คือกึ่งชนบทและรายรอบด้านข้างก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือเป็นแหล่งที่ยังถือว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของป่าโกงกางและสัตว์ทะเล ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานที่ได้นำกระบวนการต่างๆจากการที่กระผมได้พัฒนาและก็ได้วิจัยเกี่ยวกับเรื่องของสำรวจความพร้อมการบริหารการเปลี่ยนแปลงของผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในการที่จะปฏิบัติงานนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านโครงสร้างขององค์กรการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงทางด้านบุคคลซึ่งผลของการดำเนินการวิจัยในครั้งนั้นก็ได้นำมาพัฒนาโรงเรียนวัดคีรีมาศในรูปแบบของการนำมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานมาเป็นตัวหลักในการที่จะพัฒนาผู้เรียนตามความพร้อมและบริบทของนักเรียนชุมชนท้องถิ่นในการทำงานที่นั่นถือว่าเป็นการทำงานผู้บริหารครั้งแรกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้กระผมได้มีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นลูกใครไม่สำคัญแต่ศิษย์ฉันคือลูกได้พัฒนากระบวนการต่างๆคู่กับชุมชนท้องถิ่นจนส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงพูดได้ว่าสูงมากผลทดสอบการศึกษาแห่งชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต สูงเป็นลำดับหนึ่งในโรงเรียนขนาดเล็กของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กระผมได้มีโอกาสมารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนยางอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ถือว่าเป็นโรงเรียนบ้านเกิดของกระผมเองครับนั่นก็คือผมเรียนจบในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่โรงเรียนนี้เข้ามายังโรงเรียนนี้ด้วยสภาพของโรงเรียนที่มีอายุมาเป็นร้อยปีแล้วทำให้สภาพอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมต่างๆชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากกระบวนการดำเนินการบริหารจัดการของโรงเรียนวัดดอนยางกระผมก็ใช้รูปแบบการพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมด้วยความร่วมมือของชุมชนและท้องถิ่นโดยใช้กิจกรรมสำนึกรักบ้านเกิด ทำให้การดำเนินการ กิจกรรมการพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมต่างๆโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่นโดยการระดมทรัพยากร ระดมทุนทรัพย์ในการที่จะมาดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซม โดยได้เงินมา หนึ่งล้านเศษ ในการ ที่จะนำมาพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่านั้นจากการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองนักเรียน ของชุมชนของท้องถิ่นของผู้ประกอบการ และที่สำคัญ ยังตั้งอยู่ในพื้นที่ของประวัติศาสตร์ของเมืองท่าทองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอกาญจนดิษฐ์ ทำให้กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น สามารถที่จะ พัฒนาอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลในการพัฒนาผู้เรียนที่เขาเคยขาดแคลนสิ่งต่างๆเหล่านั้นและต้องรองบประมาณจากทางภาครัฐ ทำให้การพัฒนาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไปทุกๆปี และที่สำคัญ จากการความเดิมที่โรงเรียนแห่งนี้จะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ค่อนข้างต่ำโดยเฉพาะการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือโอเน็ต หลังจากนั้นสองปีผ่านมา การทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือโอเน็ต ทำให้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีผลการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าประเทศ ทั้งแปดสาระ ซึ่งถือได้ว่า มาจากการที่นักเรียนได้สัมผัส สิ่งแวดล้อม สัมผัสแหล่งเรียนรู้ สัมผัสกิจกรรมและก็ที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือ การร่วมมือของชุมชนท้องถิ่น และการสร้างจิตสำนึกในการ รักบ้านเกิดโดยแท้ครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาพระนิ่ม อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ซึ่งสภาพปัจจุบันปัญหาที่เราได้มาเจอก็คือ เป็นนักเรียนขยายโอกาสที่ มีปัญหาทางด้าน การมาเรียน การขาดเรียนบ่อยครั้ง แล้วก็จะให้ความสำคัญกับในเรื่องของ การเรียนเนี่ย น้อย ประกอบกับพื้นที่ ก็ผู้ปกครองก็มีอาชีพรับจ้าง และก็อาชีพประมงเป็นตัวหลักสำคัญ เพราะว่าพื้นที่โรงเรียนตั้งอยู่ลุ่มน้ำท่าทอง จากสภาพดังกล่าว คิดว่า แนวการดำเนินงานของโรงเรียน ที่ ได้ดำเนินการอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็พยายามที่จะดำเนินการให้ โรงเรี ยนได้มี ผลในการที่จะปฏิบัติงานต่างๆของโรงเรียนส่งผลให้ดีต่อชุมชนท้องถิ่นนั้น นั่นก็คือ ได้นำระบบ ไตรภาคีระบบดียกกำลังสาม เพื่อ พัฒนา คุณภาพการศึกษา โดยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาดำเนินการขับเคลื่อน การศึกษาของโรงเรียนวัดเขาพะนิ่ม นั่นก็คือเป้าหมายหลักก็คือจะทำอย่างไรให้โรงเรียนเป็น ศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้หลายๆด้าน การขับเคลื่อนโรงเรียนวัดเขาพะนิ่ม จะใช้กิจกรรมผ่านโครงงานฐานวิจัย ซึ่ง จะมีเนื้อหาสาระที่ดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ กับสภาพชุมชนท้องถิ่น ที่ประกอบไปด้วยพื้นที่ป่าชายเลน ประมาณ สามถึงสี่ พันไร่ อาชีพผู้ปกครองเป็นชาวประมงจะมีความถนัดในเรื่องของธรรมชาติทั้งทางด้าน ป่าชายเลนป่าโกงกางและที่สำคัญไปกว่านั้น พื้นที่ยังเป็นที่ตั้งของ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เมืองท่าทอง เพราะเป็นเมืองเก่าเป็นเมืองที่กำเนิดเกิดขึ้นของเมืองกาญจนดิษฐ์อยู่ที่นั่น การจัดการเรียนการสอนผ่านโครงงานฐานวิจัยร่วมกับ สกว และก็มหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีภายใต้โครงการพ่อพันปัญญา ทางโรงเรียนได้ดำเนินการกิจกรรม โครงงานฐานวิจัยในหลายๆเรื่อง ในหนึ่งปีเราจะต้องทำหนึ่งเรื่องอย่างเช่นปีแรกก็ในเรื่องของ การจัดการเรียนรู้ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เมืองท่าทอง ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ ทรัพยากรล้ำค่าป่าชายเลน และ หอยนางรมทรัพยากรล้ำค่าเมืองท่าทองซึ่งเป็นแหล่งผลิตหอยนางรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยผ่านการจัดการเรียนรู้ โครงงานฐานวิจัย นักเรียนสามารถที่จะทำงานได้เป็นอย่างดี พฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น ส่งผลให้นักเรียนมีความตั้งอกตั้งใจในการที่จะมาโรงเรียนและรักการมาโรงเรียน เพราะได้ดำเนินการกิจกรรมการเรียนการสอนที่ ควบคู่ไปกับธรรมชาติ สร้างนักเรียนให้เป็นผู้มีความพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เพื่อที่จะ ให้นักเรียนเนี่ย น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้การเรียนรู้คู่คุณธรรม ส่งผลให้ โรงเรียน ได้รับ ผลผลิตประสิทธิภาพประสิทธิผลในการดำเนินงาน ในด้านความเป็นเลิศหลายรายการและที่สำคัญ พัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ระดับ มัธยมศึกษาปีสามในการจัดสอบทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชาติโอหนึ่ง ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีสาม ของโรงเรียนวัดเขาพระทิม ค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ ทั้งสี่กลุ่มสาระการเรียนรู้สูงเป็นอันดับหนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้มีโอกาสเข้ามารับตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสมหวัง ซึ่งโรงเรียนวัดสมหวังถ้าดูบริบทโดยทั่วไปแล้ว เมื่อออกจาก รั้วโรงเรียนไป บริเวณโดยรอบโรงเรียนทั้งบริบทของสภาพชุมชนท้องถิ่น ก็จะเต็มไปด้วยสิ่งที่ เกิดขึ้นกับ สังคมนั่นก็คือปัญหาหลายๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความเป็นอยู่ของนักเรียน ทั้งทางด้าน ครอบครัว ที่เจอสถานะปัญหาความแตกแยกของครอบครัว ปัญหายาเสพติดปัญหาการทะเลาะวิวาท หรือแม้แต่กระทั่ง ความเป็นอยู่ในชุมชนแออัดที่อยู่ด้านหน้าโรงเรียน ก็คิดว่าในการดำเนินงานเหล่านี้ ทำอย่างไรก็ได้ที่ให้เด็กนักเรียนในโรงเรียนขยายโอกาส ที่มีจำนวนหกร้อยกว่าคนเนี่ย ได้รักได้เข้ามาโรงเรียนและมีความตั้งใจเรียน ผ่านกิจกรรมต่างๆสิ่งที่ผมนึกขึ้นมาว่าที่จะนำพาคุณภาพการศึกษา ทั้งทางด้านชีวิต คุณลักษณะผลสัมฤทธิ์อะไรต่างๆนี่ที่เกิดขึ้นกับการศึกษาของเด็กไทย นั่นก็คือการน้อมนำ พระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติกิจกรรมที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะที่กับผมในฐานะวิทยากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ พระราชทาน หลักสูตร รุ่นพื้นฐานรุ่นที่สอง ก็คิดว่าการผลักดันกิจกรรมจิตอาสาเข้ามาสู่นักเรียนของเราเนี่ย สามารถที่จะทำได้และเป็นกิจกรรมที่ ประสบนิกรชาวไทยได้ปฏิบัติกันทั้งประเทศไทย โดยขับเคลื่อนโรงเรียนวัดสมหวัง ในรูปแบบของนวัตกรรมใช้ชื่อว่าการนำ มาตรฐานการศึกษาชาติ สู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนโดยใช้รูปแบบ สมหวังโมเดล
สมหวังโมเดล ซึ่งมีความหมายดังนี้ S คือ sufficient economy ความพอเพียง O คือ observe การสังเกต M คือ moral คุณธรรม W Workshop การทำงานเป็นทีม A Attitude เจตคติที่ดี N Nature ธรรมชาติของผู้เรียน G Growth Mindset เปิดใจกว้าง และ S Success ความสำเร็จร่วมกัน
นั่นก็คือเป็นการนำรูปแบบที่มาใช้ ทั้งในเรื่องของ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในเรื่องของการสังเกต นักเรียนความเป็นอยู่ ในเรื่องของคุณธรรม ในเรื่องของการทำงานเป็นทีม ในเรื่องของการสร้างทัศนคติเจตคติที่ดี ต่อการรักการเรียนรักโรงเรียนรัก ท้องถิ่น ในเรื่องของ เข้าใจธรรมชาติของบุคคล ในเรื่องของ บุคคลที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนผู้ปกครองชุมชนเราต้องทำความเข้าใจให้ได้ และที่สำคัญในเรื่องของการเปิดใจกว้างในการที่จะรับรู้ในเรื่องของนโยบายต่างๆไปหาความสำเร็จโดยแท้ ซึ่งในการผลักดันรูปแบบ ต่างๆเหล่านี้ ภายในโรงเรียนวัดสมหวังทำให้ สถานศึกษาแห่งนี้ประสบความสำเร็จ ในหลายๆด้าน ทั้งความเป็นเลิศของสถานศึกษา ของผู้บริหารของครูและบุคลากรและของนักเรียน อย่างเช่นกิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติ หรือว่า เป็นลำดับที่หนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่ง และส่งผลต่อกิจกรรมอื่นๆมากมายที่จะช่วยพัฒนาเด็กนักเรียนของโรงเรียนวัดสมหวัง อย่างเช่น โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ ที่จะผลักดันกิจกรรมเหล่านี้สู่การเรียนรู้อย่างมีความสุข จากผลสำเร็จของการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่ สืบสานพระราชปณิธานแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ส่งผลให้ผู้เรียน มีผลสำเร็จทางการเรียนและมีคุณลักษณะ ที่ สนองความต้องการของชุมชนท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี ซึ่ง การทำงานเหล่านี้ได้มีพลังกายพลังใจมาจาก พระราชปณิธานแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ให้ข้อคิดแก่ข้าราชบริพาร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ความว่าสเจสรูปภาโวสุทัสสนีโสภโนสุธัมโมปฏิรูโปสัพเพชนา จิรัตถิติกากาเลถาวรโตกายสุขีโหนติมโนรมา ถ้าหากภาพรวมสวยงามถูกต้องเหมาะควรทุกคนทุกหมู่เหล่า จะได้รับความสุขกายสบายใจอย่างถาวรในระยะยาว
ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่ว กันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา